สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง แฟนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ นะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ อืม พ่อเอกทำไมถึงโพสต์แบบนี้ นะครับ นั่นก็คือคลิปครับที่พ่อเอกได้ลงไว้ใน พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ นะครับ เป็นคลิปที่ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เนาะ ไปเยี่ยม นะครับโรงเรียนเก่านะครับก็เป็นบรรยากาศที่นะครับเห็นกันบ่อยครั้ง นะครับ แต่คลิปทางเพจปลิว แต่ทาง YouTube ยังอยู่ นะครับพี่น้องก็สามารถเข้าไปเบิ่งกันได้นะครับก็นี่แหละครับคือ เป็นเขาเอิ้นว่า เป็นศิลปินที่บ่เคยลืมถิ่นฐานลืมนะครับ สิ่งที่เจ้าของเกิดมาจั่งใดนะครับ ก็ ไปทดแทนบุญคุณอยู่ตลอดนะครับนี่ครับกินข้าวนะครับพี่น้องครับ นี่กำลังสิไปใส่เสียงครับ เนี่ย อ่าโอ้สุดยอดครับ บ่ได้อยู่ได้เซาครับพี่น้องครับ ภาพยนตร์คายอ้อยี่สิบแปด นะครับ สิงหาคมครับ ปีนี้ครับพี่น้องครับ เนี่ย ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ
สั่งยังไม่อีกได้เว้ย
อ่ะ กะหลังจาก รับประทานอาหารนะครับอืมกินข้าวเช้าแล้วเรียบร้อย ตอนนี้กะ บอโจนะครับอยู่ถึง ห้องอัดนะครับ ห้องอัดอาจารย์อันนะครับอาจารย์อันมาลงนะครับพี่น้องครับ อ่า มาใส่เสียงในส่วนของ ภาพยนตร์คายอ้อ เนาะนะครับ เบื้องต้นก่อนหน้านี้ก่อนที่กินข้าวนะครับก็ได้เว้าจากันเนาะในส่วนของอ่าคลิป นะครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวหลายๆเรื่องนะพี่น้องเด้อนะครับฝาก อ่ากดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับรวบรวมมาเว้าจากันนะครับเพราะว่าเมื่อวานมี หลายเรื่องราวข่าวสารเนาะ นะครับเว้าไปเบิดละทั้งบอสโจทั้ง อ่าพ่อเอกทั้งอีหลานะครับอ่าพอบางเทื่อก็มันบ่ได้เว้าโดยภารกิจนะครับนะโดยภารกิจโดย อ่า หน้าที่ที่อยู่หม้องนี้เนาะนะครับพี่น้องหลายคนหลายท่านก็ น่าสิเข้าใจในจุดนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะฮะ ก็คือพี่น้องครับมัน บางเทื่อเนี่ย มันก็เป็นที่ระบบเด้ เว้าถึงนะครับแอปฟ้า นะครับมันก็เป็นที่ระบบนะครับจังไดเรื่องนี้ก็เป็นกำลังใจให้พ่อเอก นะครับเป็นกำลังใจให้พ่อเอกพี่น้องก็ไปเบิ่งในส่วนของอ่า ช่อง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ได้นะครับ อ่าเอ้ยแม่นบ่บ่แม่นเว้ย ผมก็มีแต่เบิ่งบ่ได้เบิ่งชื่อช่องนะครับไปเบิ่งอยู่แอปแดงนั่นแหละนะครับพี่น้องฮู้ดีแล้วแหละนะครับคือบัดที่นี่นะครับผมสิมาบอกสาระสำคัญในส่วนของเรื่องนี้นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือผมไปเห็นหลายคลิปแล้วเอ้ยหลายหม่องหลายเพจนะครับหลายเพจนะแล้วก็มักสิได้ยินคำอ้างในแนวทิศทางเดียวกันนะครับพี่น้องคิดเห็นจังใดพิมพ์เข้ามาเบิ่งนะครับอ่าหลายๆแง่มุมหลายๆมุมมองครับนั่นก็คือครับการที่ดูดคลิปนะครับดูดคลิปอ่าแล้วไปปล่อยในเพจของตัวเองนะครับแล้วไปปล่อยในเพจของตัวเองแม้นแท้เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนี่ยไว้แห้งครับเปิ้งไปเลยนะครับหลายช่องโดนเหมือนกันนะครับเสียนนท์ก็ถือคือกันเสียนนท์ก็ถือหลายคือกันนะครับในการดูดคลิปไปนะครับคือเอาง่ายๆครับการที่ดูดคลิปไปนี่หนึ่งนะครับผมเคยโพสต์เนาะผมเคยโพสต์ว่านั่งเทียนบางเพจนั่งเทียนดูดคลิปอืมเอาไปสร้างรายได้อืมเอาไปสร้างเสียงให้เจ้าของนะครับบางอันเครดิตก็บ่ให้บางอันสร้างฮอดรายได้นะครับในส่วนของเพจนะครับหรือว่าแอปฟ้านะครับนะฮะมานี่ก็สิมักเพิ่นสิบ่ค่อยแสดงตัวตนดอกนะครับสิสิบ่ค่อยฮู้ดอกว่าไผนะครับเอาง่ายๆก็คือลักคลิปเข้ามานะครับอ่ามานี่เพิ่นก็สิมีคำเว้าเพิ่นโลดดอกนะครับเพิ่นสิว่าจังซี่เพิ่นว่าเอ้าก็ดีนี่ช่วยโปรโมทมันบ่แม่นเด้ครับพี่น้องครับอ่าสำหรับผมเด้นะครับคือผมคิดว่าวิธีการที่จะโปรโมทศิลปินหรือว่าสนับสนุนนะครับมันมีหลายๆวิธีแล้วก็หลายๆแนวทางนะครับเกี่ยวกับคลิปเนี่ยมันจะมีเช่นนะครับนำคลิปมา reaction reception ต่างๆเช่นว่าโอ้มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งไปนี่โอ้นำคลิปเฮ็ดเอาเป็นคลิปมาแล้วก็อธิบายเว้าแล้วก็ให้เครดิตอืมเอามาจากช่องนี้ช่องนี้เด้อให้เพิ่นไปนำเบิ่งต้นฉบับนะครับให้เพิ่นไปนำเบิ่งต้นฉบับนะ แล้วบัดนี้นี่ มันบ่แม่นจั่งซั้นไหมครับ นำมาดูดปุ๊บลงปุ๊บมาเป็นเจ้าของไปถ่ายไหม นะครับ ผมว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับ มันเป็นวิธีการที่บ่ถูกต้อง นะ เอามา reaction เอ่ออิริยาบถโอ้เป็นจั่งซี้น้อมื้อนี้อีหล่าคือเป็นตาฮักแท้น้ออีหล่าเป็นคนที่อ่ากตัญญูกตเวทีนะครับมื้อว่างนะครับก็ไปเยี่ยมเยือนนะครับผู้ที่มีพระคุณนะครับก็ไปโรงเรียนนะครับที่เคยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ นะครับไปหาครูไปไหว้ครูไปเยี่ยมหมู่ไปเล่นนำหมู่เพื่อนฝูงต่างๆอันนี้เรามาพูดได้นะครับบ่เสียหายนำภาพประกอบหรือว่าวิดีโอประกอบได้ให้เครดิตนั่นคือถูกต้อง แต่อันนี้บ่แม่นหยังดูดมาปึ๊บป้างโป้ง นะครับและก็เพจ บอสโจคือกันนะครับ หนุ่มโจสาวน้อยฮาพาเสด็จ เป็นเพจที่ถูกดูดคลิปไปหลายที่สุดครับ นะครับ ดูดแล้วไปลบเครดิตออกด้วยนะ ไปลบเครดิตเพจออกความนะครับ ผมว่ามันมันมันเป็นวิธีการที่บ่ถูกต้อง อย่างยิ่งด้วยนะครับ อ่า ถ้าพี่น้องเห็น นะครับ พิมพ์พิมพ์กลับไปบอกโลดครับ นะครับไม่ใช่ต้นฉบับต้นฉบับคือคนที่ถ่าย นะครับยิ่งหลังเวทีต้นฉบับจากหลังเวทีคือลำเพลิน Official เท่านั้น อืม แล้วก็อาจจะมีบางช่องอ่าก็คือช่องที่เป็นแอดมินเนาะนะครับที่ว่าโจเราตั้งก็คือเสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็ม นะครับนี่นะครับนี่นี่คือเราเราเราตั้งแล้วก็อาจจะ ผู้ใดที่เราอนุญาตในทายนั่นเราสิบอกในคลิปนั้นๆดอก นะครับผู้ใดไปถ่ายหลังเวทีนอกนั้นไม่อนุญาตเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ ของทางวงนะครับด้านหลังเวทีภาพมีอย่างต่างๆบ่ดีจะหลุดออกไปนะครับก็ยากแก่การควบคุม อันนี้ก็ผ่านไปนะครับพี่น้องครับความคิดเห็นเรื่องนี้ นะฮะ แล้วก็ มาเว้ากันในส่วนของเพลงอีหลาครับ เพลงน้องอุ๋งอิ๋งครับ นะครับ เกี่ยวกับภาพยนตร์คายอ้อ อีหลานะครับจะมีส่วนร่วม ใน อาจสิบ่ทันมีไผเว้าผมอาจสิเว้าเป็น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 ช่องแรกนะครับ อีหลามีส่วนร่วมในอ่าผลงานเพลงที่ใช้ประกอบภาพยนตร์คายอ้อที่จะทำการฉายนะครับวันที่ยี่สิบแปด สิงหาคมปีหกแปดนี้ นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ นะ สอง สองเพลง หนึ่งเพลงนั้นเป็นของน้องอุ๋งอิงเดียวเดียว นะครับเดียวเดียวเลยนะครับ และ ผมสิตะแลบแกบให้ฟังว่า ผลงานเพลงของอีหลาเนี่ย นะครับ ที่ใช้ในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนี่ยที่ร้องเดี่ยวเนี่ย กับร้องชุดใหญ่ ใช้ต้นทุนเยอะมาก และเป็นผลงานเพลงที่ผมบอกเลยว่า ทั้งขนลุกทั้งยิ่งใหญ่มากนะครับ มื้อนี้คุยกันมาตลอดนะครับ ก่อนสิมาฮอดห้องอัด ทั้งขนลุกทั้งยิ่งใหญ่มาก อยากให้พี่น้องถาฟังนะครับ เพลงเต็มๆเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ผมคาดว่าน่าจะอยู่ในภาพยนตร์นะครับ น่าจะอยู่ในภาพยนตร์ ฉะนั้นวันที่ ยี่สิบแปด พี่น้องจัดเลยนะครับ เออ เฮาไปพร้อมเพรียงกันเนาะนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเปิดตัวนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ อยู่ที่ อ่า อิหยังก่อนเฮ้อ ผมลืมบขสสามบ่นะครับ ชมฟรีคอนเสิร์ตนะครับ อ่า พี่น้องวันที่ ยี่สิบสี่ อย่าลืมครับ ยี่สิบหก อันนี้คือเดือนสิงหา ยี่สิบหก สิงหาบัดนี้นะครับ รอบสื่อภาพยนตร์ค่ายอ้ออยู่กทม ยี่สิบสี่ อยู่ภาคอีสานเฮาขอนแก่นพี่น้องท่องไว้เลย ชมฟรีคอนเสิร์ตด้วยครับ นะ และ ยี่สิบแปด บาทเฮาไปบึ้มกันนะครับ เฮาไปบึ้มกันนะ เออ นั่นแหละครับ สำหรับภาพยนตร์ค่ายอ้อ แล้วก็ผลงานเพลงอีหล่า ผมอยากให้พี่น้องเขาไป ไปฟังพร้อมกันนะวันที่ ยี่สิบแปด ไปนำเลยครับ อืม คาดว่าเต็มเพลงสิปล่อยวันที่ ยี่สิบแปด ปล่อยในโรงภาพยนตร์นะครับ มันยิ่งใหญ่อีหลียิ่งใหญ่มากครับ ดนตรีนะครับ คำร้องนะครับ ทำนอง โอ้โห เคี่ยวกันขนาดเลยครับ คือแบบบีบอัดมาก เมื่อวานนี่พ่อโจนะครับ โทรหาอีหลานะครับ บอโจโทรหาอีหลา ให้อีหลาท่องนะครับ ท่องและเป็นสองผลงานเพลงด้วย เพราะวันที่ ยี่สิบ เนี่ย คาดใช้วันที่ ยี่สิบ นี้ครับ นะครับ ใช้วันที่ ยี่สิบ นะ คือบางคนก็ว่าเนาะ คือจังผมนะครับ ผม ผมอยู่น้ำเล่าเนาะ ผมอยู่น้ำบอดนี่ บางคนว่าคุยนะครับ สิคุยหลาย เออ มันสิได้เท่านั้นเท่านี้บ่นังนะครับ มาพันล้าน เวอร์ไปหรือเปล่า หาล้านให้มันได้ก่อนพะนะ คือผมเอาตอนนั้นบ่ครับ อืม คือฝันไปหรือเปล่า ผมว่าครับพี่น้องครับ ความฝันนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ฝัน ความฝันของบอสโจ ก็คือหลายคนหลายท่านที่ฝัน ฝันแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ ฝันแล้วก็ซื้อเลขเนี่ยนะครับสิถืกบ่ถืกนี่มุเจ้าฮู้บ่ ไม่รู้ครับว่าจะถูกหรือไม่ถูก แต่ถ้าซื้อมันอาจถูกก็ได้นะครับ มันก็เหมือนฝันแล้วลงมือทำในสิ่งที่เราฝันนะครับ ฝันคิดลงมือทำมีโอกาสเป็นจริงแล้วก็สมหวัง บอสโจก็กัน เราก็เคยฝันตั้งแต่กี้แต่ก่อนมาเราสิสร้างหนังนะครับ เกี่ยวกับหมอลำ อ่า เชิดชูศิลปะนะครับ อ่ ในทางด้าน หมอลำ นะครับสร้างภาพยนตร์แล้วก็คิด พอเราฝันแล้วแล้วคิด คิดแล้ว เราเฮ็ด นะครับฉะนั้น เฮาบ่ฮู้ดอกว่ามื้อหน้าภาพยนตร์เรื่องนี้สิได้หน่อยหรือได้หลายปานใดนะครับแต่ผมผู้หนึ่งที่มั่นใจนะครับผมมักเบิ่งหนัง นะครับ แล้วก็มักเบิ่งหนัง ลี้ลับหนังผีหนังสยองขวัญนี่ผมมัก มักจนเข้าโรงนี่เอามือปิดตาเบิ่งอะนะครับจักสิเข้าไปหยังบางเทื่อ นะครับมักอีหลีนะฮะ ผมก็เลยมีความมั่นใจว่า บอส ผมว่าหนังเรื่องนี้บ่ธรรมดา นะครับยิ่งโดยเส้นเรื่องนะฮะความละเอียด ถ้าเบิ่งครับว่า ไผสิกล้าลุกไปเข้าห้องน้ำบ่ ถ้าได้เข้าโรงภาพยนตร์คายอ้อ นะครับ คือมันจะมันจะพลาดเลยและจะไม่รู้เลยว่าคนนี้เฮ้ย มันคือมาเป็นยังสี่วะ คนนี้มันทำไมเป็นแบบนี้วะแล้วภายในหนึ่งชั่วโมงครึ่งมันจบไปมากครับ มันจะจบไปมากเพราะว่าเส้นเรื่องมันมันอัดมากเลยคนนี้ปึ๊บไปแล้วไปปึ๊บไปแล้วแบบเนี้ย นะครับ อ่า ฝากไว้นำพี่น้องครับนะครับเป็นว่าละเป็นความยิ่งใหญ่นะครับยี่สิบกว่าล้านพุ่นละครับพี่น้องครับเออนี่นี่คืองบประมาณยังไม่เสร็จสิ้นนะครับเออยี่สิบกว่าล้านเราก็ทุ่มสุดตัวคือกัน นะครับเออ ทุ่มสุดตัวคือกันอีหลาเสียนนเฮียเล่นะครับเฮียหมูหยองนะครับ รวมถึงอ่า ทรัพย์อ่ารวม พละกำลังด้วยนะครับที่เจ้าของมีอยู่นะครับก็อยากให้ประสบความสำเร็จเนาะนะครับเห็นประเด็นนี้บอสโจล่าล่ามากกทมนี่ไม่ได้หยุดสักวันเลยนะครับ บ่ได้หยุดจักมือนะครับบางเทื่อไปดีลกับผู้นั้นเป็นนี่นะครับไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมันก็บ่สามารถที่จะบอกได้เบิด อ่านะครับหลายๆคนหลายๆท่านแล้วก็ในส่วนของสปอนเซอร์ผู้ใดอยากจะ tie-in นะครับให้ก่อนวันที่ยี่สิบนะครับ เออทักไปหาเราก็ได้ทักมาหาผมก็ได้ครับ เออทักไปหาไปก็ได้ว่าติดต่อเดี๋ยวเพิ่นโยงใส่กันเองทักมาหาผมก็ได้ผมยุ่มเล่าตลอดนะครับยกเว้นยามนอนนะครับกับยามเข้าห้องน้ำนะครับ เออสิได้บอกเราว่าเออเพิ่นอยาก tie-in นั่นนี่นะครับเออแป้งเปอะ แป้งเนี่ยเครื่องสำอางเนี่ยนะครับอ่าเครื่องดื่มพวกนี้ นะครับเออ ได้นะครับก่อนวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบนี่ฉากไง นะครับเออฉากไง นะครับแล้วทักไปหาพี่พีทได้นะครับ บ่ฮู้ว่าเต็มหรอบ่นะครับประมาณสามร้อยท่านนะครับที่จะมาร่วมในฉาก วันที่ยี่สิบนี้ฉากใหญ่นะครับใช้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง นะครับบอกได้เลยเต็มวง นะครับอ่าวันที่ยี่สิบนี่ผมไม่ได้แสดง <laughs> นะครับวันที่เก้านะมีอยู่นะครับวันที่เก้านี่แหละนะครับอืมจักผมสิได้บอกว่าจังใดนะครับฝากไว้นำพี่น้องครับเออย่างผ่านกล้องเพิ่นจักสามวิสี่วิก็พอดอกนะครับบ่เอาหลายนะครับเออพ่อสิโทรบอกแม่บอกผู้ใหญ่บ้านประกาศให้เพิ่นไปเบิ่งแน่เออ ฝากแฟนๆด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงยาวบ่ผมเว้ายาวบ่นะครับผมอัดอั้นผมบ่ได้เว้าหลายคลิปเออถ้าแตกออกมันก็ได้หลายคลิปอยู่ นะครับเมื่อวานนี้นะครับ เนาะมูลค่าเกือบครึ่งล้าน นะครับสี่แสนกว่าบาทสำหรับจอ แอล อี ดี นะครับที่บอสโจเล่าได้เอาให้นะครับอ่าที่บอสโจได้เอาให้นะครับอืม มูเล่านะครับอืมเราให้มูเล่า อ่า เนี่ยเราโทรมาละจักหน่อยครับพี่น้องครับ <laughs> โทรมาเอาสายชาร์จพะนะนะครับคือให้ พี่หนึ่งนอกนะครับหนึ่งรุ่งที่ว่าอำนวยสินนะครับ อ่า หนึ่งรุ่งที่ว่า นะครับกับฝากเป็นกำลังใจเพิ่นนำนะครับเออห้าสิบกว่าจอนะครับห้าสิบกว่าจอเป็นมูลค่าประมาณสี่แสนกว่าบาทเกือบเครื่องล้าน นะครับ เกือบเครื่องล้านอืมสำหรับเมื่อวานนี้ ได้ละ อ่าเนี่ย สำหรับเมื่อวานนี้เกือบครึ่งล้านนี่เห็นไหม ให้หนึ่งรุ่งที่ว่า นะครับพี่น้องครับ เนาะกะ หัวใจไงก็ตับนะครับสำหรับบอสโจนะครับผู้ใดชีวาเราคุยกับคุยกับส่วนคุยนะครับเออแต่ว่าผลงานนะครับมันก็สามารถเทียบให้ หลายคนหลายท่านนะครับลืมตาอาปากได้นะครับอืมอันนี้เฮากะสนับสนุนส่งเสริมเนาะนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ยี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่าบอกกล่าวเราแจ้งกันอย่าลืมเนี่ยยี่สิบแปดสิงหานะครับเออไปเบิ่งไปเบิ่งผมนำแน่ <laughs> ผมสิได้บอกว่าหยังแน่นะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวพบกันในคลิปใหม่มีอีกอยู่คลิปนึงครับพี่น้องครับขอแยกเป็นคลิปเดียวคลิปนี้สวัสดีครับ